คนอยากจะเรียกร้องว่าอย่าทำร้ายเขาได้ไหมต้องกับผมสิครับ หลังการประชุมไม่ต้องมีตำรวจทหารไปท่านไปกับผมผมจะนำไป แต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องณวันนี้ เวลาท่านแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้กรุณาพูดน้อยๆหน่อยครับ
เพราะท่านรู้รายละเอียด ผมรู้รายหยาบไม่ใช่น้ำท่วมทุ่งหรอกท่านผู้แทน แล้วถ้าไปรอบนี้นะผมนึกถึงท่านคนแรกอะ เจะอามิงโตะอาหยงเนี่ยชื่อเรียกยากจริงๆแล้วท่านเพิ่งรู้ว่าผมพูดเก่ง แล้วไปบอกน้ำท่วมทุ่งไม่อะ ไม่สไตล์ใครสไตล์มันสไตล์ท่านไม่ใช่สไตล์ผมเพราะฉะนั้นเมื่อท่านอยู่ฝ่ายค้านท่านต้องเล่นบท เหี้ยมอย่างเงี้ยดีแล้วล่ะ
หลายครั้งที่ท่านรัฐมนตรีเฉลิมได้ลุกขึ้นมาพูดในสภาแห่งนี้ครูก็ได้พูดถึงกรณีในยะพา ที่เสียชีวิต ในอำเภอรือเสาะเนี่ย ไม่ตรงกับประเด็นหลายประเด็น และพูดไม่เป็นข้อเท็จจริงหลายเรื่องต่อสภากรณีเหตุการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้น เมื่อเวลา ห้านาฬิกาของวันที่ สิบเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจค้นกดดัน จับกุมผู้ต้องสงสัยณบ้านกอตอ หมู่ที่ห้า ตำบลรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส ผลการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลุ่มราษฎรในบ้านกอตอไปจำนวนเจ็ดคนครับท่านประธานและได้ปล่อยผู้ต้องหาผู้ต้องผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนออกไปเนื่องจากไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดได้ได้ควบคุมผู้ต้องสงสัยหกคน ไปไว้ที่สถานีตำรวจอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเพื่อสอบสวนเบื้องต้น หนึ่งในจำนวนหกคนคือนายพากาเซงอายุห้าสิบหกปี เป็นโต๊ะอิหมัมประจำมัสยิดบ้านกอตอหมู่ที่ห้าตำบลรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส ที่ถูกจับกุมพร้อมลูกชายอีกสองคนคือนายอนันต์กาเซงและ นายอามิงกาเซงรักษดร ในหมู่บ้านอีกสามคน ได้นำตัวผู้ต้องสงสัยทั้งหมดไปขังไว้บนรถหกล้อครับท่านประธานรถหกล้อสีดำมีตะข่ายด้านหลังเหมือนกับรถตำรวจที่ส่งผู้ต้องหาทั่วไป โดยรถที่ควบคุมผู้ต้องสงสัยได้จอดไว้กลางแจ้งตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สองพัน สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายพากาเซงโตอิหมัมได้เสียชีวิต บนรถที่ถูกควบคุมตัวแต่สิ่งที่เขาอยากจะเรียกร้องว่าการกระบวนการการจับกุมของหน่วยงานกองกำลังทั้งหมดในพื้นที่หากมีการควบคุมคนหรือผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับกุมนี้ทุกคนอยากจะเรียกร้องว่าอย่าทำร้ายเขาได้ไหมต้องอาศัยกระบวนการนิติเวชวิทยาหรือกระบวนการการสืบสวนสอบสวนเพื่อนำผู้กระทำความผิดเหล่านี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายผมขออนุญาตเรียนท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีเฉลิมว่าผมอยากจะให้ท่านไปกับผมสิครับ หลังการประชุมไม่ต้องมีตำรวจทหารไปท่านไปกับผมผมจะนำไป ท่านไม่ต้อง นำทหารท่านไม่ต้องไปกับใครท่านไปกับผมครับเขามีอะไรกัน ผมเรียนท่านรัฐมนตรีด้วยความจริงใจผมไม่ได้ตั้งข้อรังเกียจท่านครับสสในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมที่จะ ให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหา ท่านไม่ต้องมานั่งทวงถาม แต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องณวันนี้ เวลาท่านแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้กรุณาพูดน้อยๆหน่อยครับขอบคุณครับ
ท่านผู้แทนที่พูดเสร็จแล้วนั่งลงเมื่อสักครู่เนี่ย สิ่งที่ท่านพูดมาเนี่ยก็ถูกต้องนะ เพราะท่านรู้รายละเอียด ผมรู้รายหยาบ แต่ไม่ใช่รายหยาบของผมเนี่ยจะเป็นเรื่องเท็จ คนที่ถูกนำตัวมาตาย ก็เท่านั้นน่ะ นักกฎหมายก็จะไปพูดยาวอย่างท่านได้ยังไงประเด็นปัญหาว่ามีการเอาตัวมาไหมมีชื่อเสียงเรียงนามชัดเจน เอามาควบคุมตัวไหมควบคุม ควบคุมที่ไหนบนรถแล้วเป็นไงตอนหลังตายชันสูตรพลิกศพก็ปรากฏว่าซี่โครงหักก็ถูกต้อง ผมไม่ได้เห็นพูดอะไรผิดเลย แต่ผมไม่รู้ไง ว่าตายเพราะใครซ้อม ตายเพราะใครทำร้าย แล้วผมก็บอกกับสภาไม่ใช่น้ำท่วมทุ่งหรอกท่านผู้แทน ท่านต้องช่วยบอกผมมาถูก เราอย่ามาเหน็บแนมกันเลยไม่เป็นประโยชน์หรอก ไอ้ผมมันนั่งล่างมานานกว่าท่านนะ นั่งมาตลอดนี่มาเพิ่งอยู่ข้างบนเดือนกว่าๆนั่นน่ะ ก็ไม่รู้จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวก็ลงไปข้างล่าง ไอ้เราก็อยู่กันตรงนี้แหละเราก็ต้องมาช่วยกันผมไม่มีวันโกรธท่านนะ แล้วถ้าไปรอบนี้นะถ้าเขามอบไปผมมีหน้าที่นะ ผมนึกถึงท่านคนแรกอะ เจะอามิงโตอาหยงเนี่ยชื่อเรียกยากจริงๆ แต่เราเล่นกันคนละบท เรามีหน้าที่ต่างกันถ้ารัฐบาลกับฝ่ายค้านมันเล่นเบาสภามันไม่สนุก มันต้องถึงลูกถึงคน แล้วท่านเพิ่งรู้ว่าผมพูดเก่ง แล้วไปบอกน้ำท่วมทุ่งไม่อะ ไม่สไตล์ใครสไตล์มันสไตล์ท่านไม่ใช่สไตล์ผมสไตล์ผมก็ไม่ใช่สไตล์ท่านเพราะฉะนั้นเมื่อท่านอยู่ฝ่ายค้านท่านต้องเล่นบท เยี่ยมอย่างเงี้ยดีแล้วล่ะ ดีแล้วนะผมชอบนะ โตอามิงเตอาหยงนะอะไรผมชอบนะ
ประเทศเป็นของทุกคนยากดีมีจนไม่มีแบ่งชั้น